การรู้ลมหายใจเข้าออก บริกรรมพุทโธเนี่ย เป็นหลักไว้ไง เป็นหลักไว้ที่ว่าสติปัฏฐานก็คือหลักทั้งสี่ การบริกรรมภาวนาการรู้ลมหายใจ รู้การเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นหลัก ไม่ให้ใจมันส่งออกไปข้างนอก เราต้องฝึก อย่างตอนนี้เรานั่งเราก็ฝึก ได้ดี ต่อไปเราเดินเราก็มีสติในการเดินไปอีกทุกก้าว รับอาหารเราก็มีสติ กำลังรับประทานอาหารอยู่เคี้ยวกลืนเราก็พยายามมีสติเรื่องนี้ เราไม่คิดไปเรื่องอื่น ถ้ากับตั้งแต่ว่าเรามาวัด ใส่บาตร เรารอพระอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆเราก็ คุยในเรื่องที่เป็นเป็นบุญกุศลเนี่ย ใจก็สบาย จะขับรถมาวัดแล้วก็สวดมนต์มาในรถก็ได้ ให้ใจมันเบิกบานเบิกบานขึ้น เมื่อมาถึงวัด เห็นต้นไม้ จิตใจก็ชุ่มชื้นขึ้นอาจจะเกิดปิติ เกิดความสุขใจในใส่บาตรก็สุขใจขึ้นมาละ เราเตรียมใจของเรามาแล้วตั้งแต่บ้านตั้งแต่หุงข้าวเมื่อคืนก็มีใช่ไหม เตรียมซื้ออาหาร เรื่องของบุญไง บุญนี้ สำคัญกับบุญที่จะจิตสงบเนี่ยเป็นบุญอย่างมาก ทีเดียว จะเกิดความร่มเย็น แม้ว่าอากาศมันจะร้อน แต่ว่าใจมันเย็นได้ นะใจมันเย็นได้ โดยความสงบนี่แหละพลังงานที่มันรวมเข้ามาแล้วนิ่ง ถ้าเราคิดไปแต่ละครั้ง เท่ากับเราจิตเราเสียพลังงานไป เรารับรู้อารมณ์แต่ละครั้งจิตก็ไปยึดถือ กำลังของจิตมันก็น้อยไปอ่อนไปอ่อนไปเรื่อยๆการปฏิบัติมันก็ได้ผลน้อย เราต้องมาเราต้องตั้งใจอะ ตั้งใจว่าเราจะรับรู้อารมณ์ให้มันน้อยลงเอาเท่าที่จำเป็น เท่าที่จำเป็น แล้วก็ดูดูก็รู้ไว้ในโลกนี้ก็มันก็วุ่นวาย ไม่มีศีลธรรมรบราฆ่าฟันกัน อย่างหนึ่ง มีศีลธรรมก็วุ่นวายไปรวมแล้วก็ ถ้าไม่มีศีลธรรมเกิดความวุ่นวายขึ้นมาอย่างนั้นแหละ งั้นเราเองเป็นชาวพุทธเราก็ต้องการสงบพยายามฝึกใจ ให้สงบ แรกๆมันก็ยากก็ลำบากทั้งนั้นแหละ ที่นั่งไปชั่วโมงหนึ่งจิตจะสงบสัก ห้านาที ตอนธรรมะฝึกก็มันก็ยากเหมือนกันนะ ใจมันนิ่งๆมันยังไม่นิ่งก็ต้องใช้สัญญาความจำระลึกถึงพระพุทธเจ้า ที่พระองค์มีพระมหากรุณาคุณกว้างใหญ่ไพศาลหาสุดหาที่ประมาณไม่ได้ ตามระลึกไปบริกรรมพุทโธ แล้วก็คิดถึงว่าร่างกายมันจะต้องตาย ตายแล้วก็มีสภาพร่างกายมันก็เปลี่ยนแปลงไป เพราะในสภาวะปัจจุบันมันก็ยังเห็นสวยเห็นงามอยู่แหละเห็นเป็นตัวเป็นตนอยู่ ก็ต้องไปถึงความตาย ตายแล้วมันย่อยสลายไปมันก็ไม่งามมันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแตกสลายไป ทำไปบ่อยๆเข้านั่นแหละ ถ้าจิตเราดีแล้วมันก็มองปัจจุบันถึงจะ เออถึงจะไม่เห็นตัวตนนะเห็นเป็นโครงกระดูกเดินได้ก็ได้ หรือเราจะจับมือเรา ก็เป็นกระดูกเนาะมันไม่ใช่ตัวเรานะ มันไม่ใช่เข้าเกิดขึ้นใจตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนี้ก็ไม่ใช่ตัวเรา ถ้าเรายิ่งปฏิบัติมาแล้วเนี่ยเราเคยเห็นสภาวธรรม เราก็ระลึกไปถึงสภาวธรรมที่เราเคยได้รับเนี่ยจิตมันก็ สงบขึ้นมา ปลื้มใจขึ้นมาปิติใจขึ้นมา เมื่อเราระลึกถึงศีลที่เราเคยทำเนี่ยสมาทาน บางวันเราไม่ได้มาสมาทานศีลที่วัดเราระลึกได้ ถึงเรามาถวายสังฆทานถวายพระไตรจีวรถวายบาตรถวายภัตตาหารแล้วก็อิ่มใจได้ เห็นไหม แม้ที่เรามาทำทุกวันนี้เพื่อที่เราจะได้ระลึกถึงง่ายๆเป็นกรรมที่เราระลึกถึงได้ง่ายๆนั่นเอง จิตเราก็จะเบิกบาน ผ่องใส ถ้ายิ่งเราเห็นสภาวะธรรมสมมติวิมุตติเราก็ระลึกไปถึงตรงนั้นว่าเราเคยครั้งหนึ่งนะ เคยเห็นรูปนามไม่ใช่ตัวเราสักแวบหนึ่งอะใจมันก็ปิติเกิด ขึ้นมาแล้ว ไม่มีตัวไม่มีตนละ เห็นคนเดินไปเดินมาก็เป็นหุ่นยนต์ละเราก็ตามระลึกไป ถ้ายังไม่ได้ก็ฝึกจิตของเรามาให้สงบซะก่อน นะใช้ปัญญาอบรมก็ได้ ให้เกิดสมาธิสมาธิอบรมให้เกิดปัญญาก็ได้ พยายามฝึกฝนว่าอบรมจิตของเราอย่างนี้ไปบ่อยๆเข้า เกิดปัญญา ถ้าคิดฟุ้งซ่านไป ก็มีความรู้สึกว่า ไม่แน่ไม่เที่ยงนะเดินกลับมานะ เฝ้าดูจิตของเรานะจะคิดอะไรจะปรุงอะไรแต่งอะไร อวิชชากำลังจะสร้าง เรื่องราวละ สร้างภพสร้างชาติขึ้นมา เมื่อเราได้รับอารมณ์ที่ถูกใจมันก็จะปรุงแต่งออกมา อารมณ์ที่ไม่ถูกใจก็จะปรุงแต่งออกมาให้เราดูตรงนั้นนะ เฝ้าดูเฝ้ารู้ไว้ คือตัวนี้ฝึกจิตของเราให้เป็นมีผู้รู้ขึ้นมานะ ผู้รู้จะอบรมจิตนะ ผู้รู้นี้ เป็นเราไหมเอาละตอนนี้เรายึดเอาผู้รู้เป็นเราไปก่อน นะเรานี่คือผู้รู้นะ แต่ถึงวันหนึ่งเราก็จะต้องปล่อยวางผู้รู้นี่แหละ เอามาฝึกจิตผู้รู้นี่คือมรรคศีลสมาธิปัญญานั่นเองนะ มาฝึกจิตของเรา ถ้าไม่ฝึกจิตมันจะหลงไปยึด เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเนี่ยอยู่อย่างนี้มันก็ มีทุกข์ มากันห้ามันก็เหล็กแดงๆใช่ไหม แต่ตรงไหนที่ก็เหล็กแดงก็ร้อนทั้งนั้น ร่างกายนี้ก็เหมือนกันจิตก็เหมือนกัน ความจำก็เหมือนกันนะความปรุงแต่งความจำ เวทนาวิญญาณ วิญญาณก็ทำหน้าที่ตามปกติ ตาเห็นรูปก็รู้สึกเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รส แต่ว่ามันไวมาก ไวมาก ไวเกิดเกิดตัวตนเกิดเลย เห็นเมื่อไหร่ก็ตัวตนเกิดแล้ว ได้ยินเมื่อไหร่ก็ตัวตนเกิดแล้วเห็นไหม เกิดเร็วอย่างนี้จะทำยังไงก็ มาฝึก ยังมีตัวเราไหม มีตัวเขาไหม ฝึกให้รู้เท่าทันค่อยๆฝึกไป ทีละน้อยละน้อยละ ต่อมาความสงบเนี้ย ดีขึ้นมาความสงสัยการปฏิบัติมันก็น้อยลง นะความสงสัย ความสงสัยบางคนมากอาตมาเนี่ยก็สงสัยมากซะเหลือเกินวุ่นวายมาก หลวงปู่ชาก็เทศอบรมบ่มนิสัยฟังธรรมเราก็ปฏิบัติ ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะ อืมอย่างหนึ่งก็ง่ายๆการปฏิบัติเอาพุทโธไปเลย คนที่คิดมากนั่นไม่ต้องความคิดไม่ต้องการความคิดกับพุทโธมากๆอย่างเดียวเนี่ย หรือจะพุทโธธัมโมสังโฆอิติปิโสร้อยแปดเพื่อต้องการให้จิตสงบเท่านั้น ถ้าสงบแล้วเหลือพุทโธคำเดียว นะ ได้ละ ลมหายใจเข้าใจก็พุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ทำอยู่อย่างนี้น่ะ ถ้ามันคิดไม่หยุดใช้พิจารณาบ้าง สลับกัน บางคนก็ไม่อยู่ในพุทโธอย่างเดียวมันไม่อยู่ ก็ใช้การพิจารณา มันมากๆก็ไม่ไหวก็ใช้ความตาย ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอนนะ เราต้องตายแน่ ที่สุดของชีวิตนี่ก็คือความตาย ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน ให้เราพิจารณา ความตายงี้ก็ได้ ถ้าพิจารณาความตาย แล้วจิตก็นิ่ง สลดสังเวชว่าชีวิตไม่แน่นอนจริงเนาะ มันชีวิตที่เหลืออยู่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่เท่าไหร่เอาละสร้างความดีก่อน ยังไงมันก็ต้องตาย ทีนั้น เราก็มาดูว่าเออเราจะไปโลภอะไรเนาะ จะไปโกรธพยาบาทคนทำไมแล้วมันต้องตาย จะไปหลงยึดนั่นอันนี้เป็นของเราทำไมเนาะ โลกนี้ค่อยเรามาอยู่ชั่วคราวตอนนั้นเอง ไม่มีใครจะอยู่ไปเป็นเจ้าของตลอดไป ชั่วระยะเวลาหนึ่ง นะแล้วก็มีกรรมสิทธิ์ ที่จะอยู่จะใช้ได้แต่ก็ต้องจากไป แม้ว่าเราจะหามาเองสร้างมาเองในชาตินี้แหละ แต่มันก็เป็นของในโลกนี้นะ คิดพิจารณาอย่างนี้ใจก็ สงบใจขึ้นมาได้ที่มันจะโกรธพยาบาทอยู่ เราก็พยาบาทใคร อวิชชามันก็ทำให้คนนั้นมีปัญหาในจิตใจของเขา อวิชชาของเราเองมันก็ทำให้เกิดปัญหาของเรา เมื่อเป็นอย่างนี้เราจะไปทำลายอวิชชาเขา ไม่ได้ ต้องทำลายอวิชชาของเราเองต้องทำเองด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บอกพระองค์เป็นเพียงผู้บอกทางตัวนั้นเอง ถ้าพระตถาคตทำให้ได้ก็จะให้อวิชชามันหมดไปจากโลกนี้แล้ว พวกเราก็จะเป็นพระอรหันต์กันแต่อันนี้มันไม่ได้ แต่พระองค์บอกทางได้ ถ้าเราปฏิบัติตามทางที่พระองค์บอกเราก็เป็นพระอรหันต์ได้ นี่เราก็ต้องภาคเพียรนะต้องทำเอง นะทำเองอัตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ที่พึ่งของเราก็คือความดีนั่นเอง งั้นตามระลึกความดีบ่อยๆ จนจิตของเราหายจากความฟุ้งซ่าน ก็จะสงบใจได้นะสงบใจสงบจิตสงบใจขึ้นมาเบิกบาน ขึ้นมาทีเดียว เราก็จะเห็นความสงบขึ้นมาบ้างโอ้มันมีความ สำคัญอย่างนี้เนาะ มันเย็นจิตเย็นใจกายเบาจิตเบาโอ้มันว่าง ถ้าเราทำถึงตรงนี้ละเห็นผลของการปฏิบัติ ที่เราทุ่มเทกันมาทำทุกปีเนี่ยนะ เราเห็นผลละสมาธิเกิด เราก็จะมีศรัทธาที่จะทำเองแหละไม่ต้องบังคับ ในเบื้องต้นต้องบังคับเหมือนกันนะบังคับให้มันนั่งให้เดิน ต่อมาเห็นประโยชน์ เห็นประโยชน์ของการฝึกจิต เห็นโทษของจิตที่มันวุ่นวาย อ้าวบางทียังเอาเราไปฝันต่ออีกวุ่นวายโกรธพยาบาทปองร้ายมันเข้าไปในความฝันอีก อืมมันจะปรุงแต่งสิ่งที่ไม่ดีอีกว่างั้นน่ะ หลับก็ไม่เป็นสุขมันจึงเจริญเมตตา ภาวนา หลับจะได้เป็นสุขจะจะได้ไม่วุ่นวาย เราต้อง เพียรเราต้องพยายาม ฝึก จิตของเราอย่างนี้แหละนะให้อยู่กับพุทธะให้ได้ เราต้องการจิตของเราเป็นพุทธะในเบื้องต้นเราตามระลึกใช่ไหม พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใจเราระลึกถึงผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ใจเราจะค่อยๆ ตื่น ตื่นมาจาก ความหลงทั้งหลายได้ กิเลสนี่ทำให้ใจของเรามันไม่ไม่เบิกบานละ เห็นไหมเวลาเรามีความโลภ ใจก็ไม่เบิกบานมีความโกรธหลงใจไม่เบิกบาน ไอ้ที่เบิกบานเป็นโลกิยะเป็นโลกิยะไม่ใช่โลกุตระ อืมไม่เบิกมันไม่ใช่เบิกบานที่แท้จริงไง มันเราได้สิ่งใดมาแล้วมันก็มีความสุขนะ แต่ถ้ามันพลัดพรากจากไปทุกข์มาอีกแล้ว มันก็ไม่จบเห็นไหม เราก็ดูที่ความอยากเราจะจบไปเนี้ยอย่างคนเราก็มีเงินสักล้านหนึ่งก็สบาย ต่อมามีอีกห้าล้าน มันก็ยังมันก็ยังไม่หยุดนะเห็นไหม สิบล้านจะหยุดไหมยังไม่หยุดมันจะไปเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เออจะหยุดตรงไหนต้องหยุดที่จิตใจเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า ความ ปรารถนาทั้งหลายนั้นมันไม่พอไม่อิ่มอ่ะ นัตถิตัณหาประมาณนาทีแม่น้ำ ที่มันกว้างมันใหญ่อะ มันจะเสมอกับตัณหาไม่ได้ตัณหามันมากกว่านั้นอีก งั้นเราก็ต้องมาฝึกจิตให้มีเมตตามีกรุณากัน เดี๋ยวมันอาฆาตพยาบาทปองร้ายมันจะคอยมาอยู่เรื่อยๆในใจเนี่ย มันมาอยู่นานแล้วล่ะเป็นอนุสัย ก็มาฝึกให้มันสงบสิ่งเหล่านี้มัน ขัดขวางจิตอย่างนั้นน่ะ มันเป็นกิเลสมารมาละผู้ทำลายความสงบ เราก็ต้องมาฝึกให้มันได้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในใจเราให้มันได้ เมื่อจิตสงบแล้วก็เห็นเออใจมันเป็นไปได้แล้วนี่นะ เออ เมื่อก่อนมันวุ่นวายเราไม่รู้เลยความสงบเป็นยังไง พอมีความสงบก็เกิดความเปรียบเทียบละ เมื่อก่อนมันร้อนเดี๋ยวนี้มันเย็นขึ้นนะ อืม มันเย็นขึ้น ยิ่งถ้าเราอารมณ์ก็สงบ เราไปในสังคมที่วุ่นวายเราจะรู้เลยโอ้โหมันวุ่นวายมากนะเนี่ย พูดกันแต่เรื่องสงครามบ้างพูดกันแต่เรื่องรบราฆ่าฟันการบ้านการเมือง โอ้มันเป็นอารมณ์ร้อนอารมณ์ของความโลภโกรธหลงทั้งนั้นเลยอะ ไม่เอาดีกว่าเราต้องการสงบร่มเย็น เราก็จะมีเพื่อน เพื่อนของเราที่ดีคบหาเพื่อน ที่มีปฏิปทาต้องการความสงบร่มเย็นเหมือนกัน นั่นเองทุกคนก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เบิกบานมีแต่ให้มีแต่ให้อภัย มีแต่ต้องการบุญให้ตั้งใจทุกท่านนะเจริญพร